สวัสดีค่ะ คุณพ่อ <laughs> วันนี้เช้าวันที่ 26 เมษายน 2567 นะคะ พ่อกินข้าวอิ่มแล้วเนาะ กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กินยาหลังอาหารแล้ว กินน้ำเต้าหู้1แก้ว โอ้ชู2นิ้วค้างมาเลย เก่งมากๆเลย ยิ้มหวานเนยยิ้มหวาน เดี๋ยวไปดูแม่ก่อนนะ แม่กำลังจะไปโรงพยาบาลนะ เดี๋ยวไปดูแม่แป๊บนึงส่งดูแม่ขึ้นรถนะ เดี๋ยว พอนั่งอยู่นี่ก่อนนะ จะไปนอนปะจะพักผ่อนปะ
ไปไป
เดี๋ยวไปนะจ้ะ เดี๋ยวไปดูแม่ก่อนนะคะ แม่จะไปโรงพยาบาล แม่จะไปโรงพยาบาลวันนี้หมอนัดนะคะ หมอนัดไปกายภาพบำบัด <laughs> เดี๋ยวไปถามข่าว
ลืมลืมอยู่นี่
จ้ะ เอาไปด้วยได้เดินง่ายๆสะดวกสะดวก นะ
อืม
ตอนนี้กำลังรอลูกสาวคนโตอยู่นะคะ
มาเอาไม้เท้า
<laughs> รอลูกสาวคนโต จะไปส่งที่โรงพยาบาลนะคะ <laughs> มานั่งรอข้างในก็ได้แม่นั่งรอก่อน
อืมมาเอา
อ๋อ มาเอาสามขา
สามขา
<laughs>
<laughs> เอาสามขา
เดี๋ยวแม่นั่งรอ มีสามขาจะได้เดินสะดวกง่ายๆ เนาะ
อืม
เอ้ยเจเจเจ
ร้อย บัตรหาเจอแล้ว
เก็บดีๆนะ
อืม
<laughs>
มันบอกให้แม่ใส่ นี่ไว้
ใส่สายห้อยแล้วก็เข็มกลัดติด
อืม อืม
ใส่สายยาวสายยาวหน่อยก็ได้ เพราะว่าเวลาแม่หยิบขึ้นมาใช่ไหมมันจะได้ติดกระเป๋าขึ้นมา <laughs> นะ
อืม
ใส่สายแล้วก็เข็มกลัดติดกระเป๋า เอ้ย ติดกระเป๋าไว้เลย เอา เอ้ย เชือกที่แม่ก็มีเชือกสวยๆเยอะแยะเนี่ยย่ะ
แต่ตอนนี้มันหาไม่เจอ
ไหน เอาอันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาค่อยทำก็ได้ นะ <laughs>
แค่นี้ก็อยู่แล้ว
เอ้ยเก่งเก่ง <laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋า <coughs> โอ้ยจะไอ เอาวางไว้อย่างนี้เดี๋ยวลืมอีก
ไม่ลืมอีก ไม่ลืม
ลืม
ไม่ลืม
เอ้ยช่วยจังนี้หน่อยเออคนสวยเออสวยจังรอไปโรงพยาบาลนะคะ
รอเขา